ธรรมของพระเจ้าในเช้าวันใหม่พระธรรมสะดุดีบทที่1 1 9พระโอวาทของพระองค์น่าอัศจรรย์เพราะฉะนั้นข้าพระองค์จึงรักษาไว้การอธิบายพระวจนะของพระองค์ให้ความสว่างทําให้ความเข้าใจแก่คนรู้น้อยข้าพระองค์เหนื่อยหอบจนอ้าปากเพราะข้าพระองค์ปรารถนาพระบัญญัติของพระองค์ ขอทรงหันมาหาข้าพระองค์และมีพระกรุณาต่อข้าพระองค์เช่นเดียวกับที่พระองค์ทรงเคยทำต่อผู้ที่รักพระนามของพระองค์ขอทรงให้ย่างเท้าของข้าพระองค์มั่นคงอยู่ตามพระสัญญาของพระองค์ขออย่าทรงให้ความชั่วใดๆมีอำนาจเหนือข้าพระองค์ขอทรงไถ่ข้าพระองค์ให้พ้นการบีบบังคับของมนุษย์ เพื่อข้าพระองค์จะปฏิบัติตามข้อบังคับของพระองค์ขอส่งให้พระพักของพระองค์ขอแสงมายังผู้รับใช้ของพระองค์และขอทรงสอนกฎเกณฑ์ของพระองค์แก่ข้าพระองค์น้ำตาของข้าพระองค์ไหลพังภูเพราะคนไม่ปฏิบัติตามธรรมบัญญัติของพระองค์ข้าแต่พระยาเวพระองค์ชอบธรรม และกฎหมายของพระองค์ก็เที่ยงธรรมพระโอวาทที่พระองค์ทรงบัญชานั้นชอบธรรมและสัจจริงทั้งสิ้นความเกลียดกลาดของข้าพระองค์ได้ทำลายข้าพระองค์เพราะพวกคู่อริของข้าพระองค์ได้ลืมพระจนะของพระองค์พระดำรัสของพระองค์พิสูจน์จนเห็นจริงแล้วและผู้รับใช้ของพระองค์รักพระดำรัสนั้น ข้าพระองค์ต่ำต้อยและถูกดูหมินแต่ข้าพระองค์ไม่ลืมข้อบังคับของพระองค์ความชอบธรรมของพระองค์ชอบธรรมอยู่เป็นนิดและธรรมะบัญญัติของพระองค์เป็นความจริงความทุกข์ยากและความตรอมตรมได้มาสู่ข้าพระองค์แต่พระบัญญัติของพระองค์เป็นความปิติยินดีของข้าพระองค์พระโอวาทของพระองค์ชอบธรรมเป็นนิด ขอประทานความเข้าใจแก่ข้าพระองค์เพื่อข้าพระองค์จะมีชีวิตอยู่ข้าพระองค์ร้องทูลด้วยสุดใจข้าแต่พระยาเวขอทรงตอบข้าพระองค์เถิดข้าพระองค์จะรักษากฎเกณฑ์ของพระองค์ข้าพระองค์ร้องทูลพระองค์ขอทรงช่วยข้าพระองค์ให้รอดเพื่อข้าพระองค์จะปฏิบัติตามพระโอวาทของพระองค์ ข้าพระองค์ตื่นขึ้นก่อนรุ่งอรุณทูลขอความช่วยเหลือข้าพระองค์หวังในพระวจนะของพระองค์ดวงตาของข้าพระองค์ตื่นอยู่ทุกเวลายามค่ำคืนเพื่อตึกตรองพระดำรัสของพระองค์ขอทรงฟังเสียงข้าพระองค์ตามความรักมั่นคงของพระองค์ข้าแต่พระยาเวขอทรงรักษาชีวิตข้าพระองค์ ตามความยุติธรรมของพระองค์ผู้ข่มเหงที่มุ่งร้ายมาใกล้แล้วพวกเขาอยู่ห่างจากธรรมบัญญัติของพระองค์ข้าแต่พระยาเวแต่พระองค์ทรงอยู่ไกลข่าพระองค์และพระบัญญัติทั้งสิ้นของพระองค์ก็สัจจริงข้าพระองค์ทราบนานแล้วจากพระโอวาทของพระองค์ว่าพระองค์ทรงตั้งพระโอวาทไว้เป็นนิต ขอทอดพระเนตรความทุกข์ยากของข้าพระองค์และขอทรงช่วยกู้ข้าพระองค์เพราะข้าพระองค์ไม่ได้ลืมธรรมบัญญัติของพระองค์ขอทรงสู้คดีเพื่อข้าพระองค์และขอทรงไถ่ข้าพระองค์ขอทรงรักษาชีวิตข้าพระองค์ไว้ตามพระสัญญาของพระองค์ความรอดนั้นอยู่ห่างจากคนอธรรมเพราะเขาไม่แสแวงหากฎเกณฑ์ของพระองค์ ข้าแต่พระยาเวพระกะรุณาของพระองค์มากมายนะักขอทรงรักษาชีวิตข้าพระองค์ตามกฎหมายของพระองค์ผู้ข่มเหงและคู่อรลิตของข้าพระองค์มีมากมายแต่ข้าพระองค์ไม่หันเหไปจากพระโอวาทของพระองค์ข้าพระองค์มองดูคนทรยศด,ด้วยความชิงชังเพราะเขาไม่ปฏิบัติต,ตามพระดำรัสของพระองค์ขอทรงพิเคราะห์ว่า ข้าพระองค์รักข้อบังคับของพระองค์มากเพียงไรข้าแต่พระยาเวขอทรงรักษาชีวิตข้าพระองค์ไว้ตามความรักมั่นคงของพระองค์สาระสำคัญแห่งพระวจนะของพระองค์คือความจริงและกฎหมายอันชอบธรรมของพระองค์ทุกข้อดำรงอยู่เป็นนิจพวกเจ้านายได้คมเหงข้าพระองค์โดยไร้เหตุผล ใจของข้าพระองค์เกรงกลัวเพราะพระวจนะของพระองค์ข้าพระองค์ปิติยินดีเพราะพระดำรัสของพระองค์อย่างผู้ที่ได้พบของทิลิปมาเป็นอันมากข้าพระองค์เกลียดและเสียเสียนความเท็จแต่ข้าพระองค์รักธรรมบัญญัติของพระองค์ข้าพระองค์สรรเสริมพระองค์วันละเจ็ดครั้งเพราะกฎหมายอันชอบธรรมของพระองค์ บรรดาผู้ที่รักธรรมบัญญัติของพระองค์มีความสมบูรณ์พูนสุขอย่างมากไม่มีสิ่งใดทำให้พวกเขาสะดุดได้ข้าแต่พระยาเวข้าพระองค์หวังในการช่วยกู้ของพระองค์และข้าพระองค์ทําตามพระบัญญัติของพระองค์ข้าพระองค์ปฏิบัติตามพระโอวาทของพระองค์ข้าพระองค์รักพระโอวาทนั้นยิ่งนักข้าพระองค์ปฏิบัติตามข้อบังคับ และพระโอวาทของพระองค์เพราะทางทั้งสิ้นของข้าพระองค์อยู่เฉพาะพระพักพระองค์ข้าแต่พระยาเวขอให้เสียงร้องทูลของข้าพระองค์ขึ้นมาถึงพระองค์ขอประทานความเข้าใจแก่ข้าพระองค์ตามพระวจนะของพระองค์ขอทรงสดับคำวิงวอนของข้าพระองค์ ขอทรงช่วยกู้ข้าพระองค์ตามพระสัญญาของพระองค์เรียมฝีปากของข้าพระองค์จะพลั่งครูคําสรรเสริญออกมาเพราะพระองค์ทรงสอนกฎเกณฑ์ของพระองค์แก่ข้าพระองค์ลิ้นของข้าพระองค์จะร้องเพลงเรื่องพระดารัสของพระองค์เพราะพระบัญญัติทั้งสิ้นของพระองค์ก็ชอบธรรมขอพระหัตถ์ของพระองค์พร้อมที่จะช่วยข้าพระองค์ พราะข้าพระองค์ได้เลือกข้อบังคับของพระองค์ข้าแต่พระยาเวข้าพระองค์โหยหาการช่วยกู้ของพระองค์และธรรมะบัญญัติของพระองค์ก็เป็นความปิติยินดีของข้าพระองค์ขอทรงให้ข้าพระองค์มีชีวิตอยู่เพื่อจะได้สรรเสริญพระองค์และให้กฎหมายของพระองค์ช่วยข้าพระองค์ข้าพระองค์หลงเจนดังแกะที่หายไป ขอทรงเสาะหาผู้รับใช้ของพระองค์เพราะข้าพระองค์ไม่ลืมพระบัญญัติของพระองค์